สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ มาเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีหุ้นไทยนะคะ ในช่วงภาคเช้านี้เปิดตลาดมาในแดนสีเขียวค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูกันเลยนะคะ เปิดมาเขียวสวนกับเมื่อวานนี้เลยนะคะ เมื่อวานนี้ย่อตัวลงไปปิดในแดนลบอีกวันหนึ่งค่ะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะคะ ปรับตัวบวกขึ้นมาจุดที่ขึ้นไปสูงสุดคือบวก เจ็ด จุดค่ะส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศส่วนใหญ่นะคะ ดาวโจนส์เมื่อคืนแกว่งตัวกรอบจำกัดค่ะ ขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวบวกเพียงแค่ ยี่สิบ จุดค่ะ NASDAQ บวก ยี่สิบ จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก สี่ จุด ฝากฝั่งของยุโรปฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา ยี่สิบห้า จุดนะคะ ตรงกันข้ามกับ ซี เอ ซี ฝรั่งเศส และ ดัคเยอรมนีที่ลงไปอยู่ในแดนลบค่ะ มาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้าวันนี้โตเกียวเปิดมาติดลบลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จุดค่ะ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวกขึ้นมา หกสิบสี่ จุด เวสไต้หวันบวก หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดค่ะตลาดหุ้นของบ้านเราย่อลงมา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด อยู่ในบริเวณนี้ปริ่มๆนี้นะคะ จะลงไปต่อไหมนะคะ หรือว่าปัจจัยอะไรที่พอจะผลักดันให้เซ็ตมีโอกาสพลิกกลับฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะ หลังจากที่ลงแรงติดต่อกันมา สอง วันทำการแล้วนะคะ ช่วงนี้พูดคุยมุมมองสดๆในรายการกับเราค่ะ รองกรรมการฝ่ายค้าหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ เรานั่งอยู่กับพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวยครับ
ค่ะ เช้านี้หุ้นไทยเปิดสีเขียวเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวชมก่อนนะครับว่าผอมลงนะครับ
ค่ะแต่ว่า ค่ะ ผอมลงนะคะ <laughs> ยินดีมากเลยเป็นคำชมที่ผู้หญิงทุกคนอยากจะได้ยินนะคะค่ะ
มันคำชมตอนเช้าตอนเช้า จะได้จิต
แสดงว่าวันนี้หุ้นต้องขึ้นแน่เลยนะคะ
ครับ วันนี้คงคงทยอยขึ้นช้าๆ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าเราเรายังยังอยู่ในการแกว่งตัวแบบกรอบแคบๆอยู่นะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่า sideway trend อยู่ตอนนี้
ไซด์เวย์นะคะ
ครับ
ตลาดหุ้นบ้านเราที่โดนขายมาจากกลุ่มของกองทุนนะคะ
ครับครับ
ค่ะ จะมีโอกาสที่จะลงไปต่อไหมคะ หรือว่าจริงๆแล้ว
ลง ลงก็ไม่เยอะครับหมวย
ลงไม่น่าเยอะใช่ไหมคะ
ไม่เยอะขึ้นก็ขึ้นก็ไม่เยอะ
เราไม่น่าหลุดหนึ่งพันห้าร้อย
ไม่ไม่หลุดละไอไอตอนนี้พันห้าร้อยยี่สิบยังระบาดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่เปียกดูกรอบแนวรับแนวต้านดัชนีวันนี้ให้นิดนึงนะคะ วันนี้เราวันศุกร์แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสัปดาห์หนึ่งเราก็จะหยุดช่วงต้นเดือนพฤษภาคมยาวอีกห้าวันเลย
ใช่ใช่อาทิตย์อาทิตย์หน้าเต็มเต็มอาทิตย์นะ
นะคะ เต็มอาทิตย์นะคะแล้วก็หยุด
แล้วก็ต่อด้วยจุดหยุดยาว
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้วันนี้ค่ะ
เออ ครับ
แนวรับแนวต้าน
วันนี้วันนี้ข้างบนแนวต้านอยู่หนึ่งห้าห้าหกครับ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก จุดนะคะ
ข้างล่างแนวรับอยู่หนึ่งห้าสี่แปดครับ
หนึ่งห้าสี่แปด นะคะ
กรอบอยู่แค่นี้ครับ
ไม่น่าลงไป หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ สัปดาห์หน้า
นั่นก็ไม่ครับ
ค่ะ
เอ่อกรอบใหญ่ที่ที่ดูไว้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
กรอบใหญ่ก็ดูไว้แค่หนึ่ง พันห้าร้อยสามสิบหก
ค่ะ
ถ้าถ้าจะลงไปนะครับ
ค่ะ
ข้างบนก็ติด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับกรอบมุมมองของดัชนีที่พี่เปียกมองเอาไว้นะคะ
ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ
ถ้าเป็นภาพใหญ่หน่อยละคะ คือที่มองไว้นี่คือในรอบรายไหนคะ รายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนคะ
รายอาทิตย์หน้ารายอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าค่ะกรอบเป็นยังไงคะ
อาทิตย์หน้าจะ กรอบแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเห็นไหม
ค่ะ
ข้างล่างก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก
ค่ะ
อาทิตย์หน้านะครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับ ครับ
เป็นแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นแนวต้าน
ขออาทิตย์หน้า
สำหรับอาทิตย์หน้า
แล้วก็โครงสร้างการวิ่งนะครับ
ค่ะ
โครงสร้างการวิ่งจะวิ่งแบบนี้เดือนพฤษภาคม
ไซด์เวย์บีบตัวอย่างเงี้ยเหรอคะไปด้านข้าง
ครับบีบตัวไปเงี้ยไปด้านข้างไปเงี้ยครับไปเงี้ย
ค่ะ
ตลอดเดือนพฤษภาคม
อย่างนี้ แบบนี้
แล้วมิถุนาเราดูว่าน่าจะทะลุขึ้น
น่าจะทะลุขึ้นแสดงว่าเดือนพฤษภานี้น่าจะอึดอัดหน่อย
ครับ อึดอัดหน่อย
ค่ะ เล่นยากหน่อย เพราะว่าหุ้นน่าจะไซด์เวย์แล้วเลือกทาง
เล่นยากหน่อย ในเดือนมิถุนา
ในเดือนมิถุนาซึ่งพี่เปียกให้น้ำหนักเลือกขึ้น
ใช่ครับ
นะคะ เลือกขึ้นถ้า
เลือกขึ้นครับ
ถ้าอย่างนั้นในช่วงที่ไซด์เวย์ย่อลงมาตามบริเวณแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก จุดบวกลบ
ครับ
เราเลือกหุ้นได้ไหมคะ
เลือกได้ครับ
ถ้าเรามั่นใจว่ามิถุนาน่าจะขึ้นได้จากปัจจัยอะไรบ้างคะพี่เปียก
ครับ คือปัจจัยตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับหุ้นจะลงหรือจะขึ้นเนี่ยตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวเลขผลประกอบการเลยหมวย
ค่ะ ค่ะ
ตัวไหนที่ออกออกมาไม่ดีเราว่าง่ายจะโดนยำเลย
ค่ะ
ตัวไหนที่ออกมาดีก็จะขยับขึ้นเลย
ค่ะ
ในช่วงที่อาทิตย์หน้าอีกจนกว่าพฤษภานะครับมันจะประกาศผลก็อยู่ราวๆนั้น
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยต่างประเทศไม่ค่อยน่ากังวลปัจจัยในประเทศเนี่ยเรารู้เลยเรารู้ว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีทุกคนรู้หมด
ค่ะ
ปัญหาก็คือรัฐบาลพยายามแก้ไขอยู่
ค่ะ
ซึ่งผมก็คิดว่าที่เขาพยายามอยู่เนี่ยน่าสนใจ
อืม
เมื่อน่าสนใจปั๊บ quarter ที่สอง quarter ที่สามตัวที่ตัวเลข quarter ที่สองก็น่าจะเริ่มดีขึ้น quarter ที่สามก็น่าจะเริ่มดีขึ้น
ก็ต้องดีขึ้นบ้าง ถ้าไม่งั้นก็อาจจะเครดิตไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ก็ดีขึ้นบ้าง ใช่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 
แบบนั้นใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะอย่างนั้นเองในช่วงที่ย่อมาที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกบวกลบนี่
ครับ
เวลาเราเลือกหุ้นเลือกกลุ่มไหนยังไงคะ Big Cap ไหม หรือว่าการบริโภคภายในประเทศมีหวังคะ
ครับ เลือกเลือกเอ่อหลักๆเลยนะครับให้เลือกเอ่อตัวใหญ่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเอาเอานึกอะไรไม่ออกก็เอาแบงก์กับพลังงานเลย
ค่ะ แต่เศรษฐกิจไม่ดีแบงก์จะไปเหรอคะ
แบงก์แบงก์ไม่ไปแต่ว่าแบงก์มีลักษณะของการ
ค่ะ
switch switching อยู่
ค่ะ
switching อยู่แบงก์กรุงเทพจะขึ้นหมดเลย
อืม ค่ะ
เค-Bank เอส ซี บี จะลง เคที
ค่ะ
เค ที บี จะลง
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดู เค ที บี หน่อยนะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นเป็นรายตัวกันนะคะ
เวลาเราเล่นเนี่ย เออเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ไอไอ บี บี แอล เรามีอยู่เราก็ขาย
ค่ะ
เพราะว่ามันขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ไปหาว่าจะซื้อตัวไหนดี
ค่ะ
ไอ้สามตัวที่ลงมาเนี่ย
ค่ะ
K-Bank เอส ซี บี เค ที บี
ค่ะ
ปัญหาในตลาด sideway คืออะไรรู้ไหม คือมันขึ้นอยู่กับดวงด้วย
ค่ะ
คือสามตัวมันก็ไม่ได้ขึ้นทุกตัว
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าดวงดีเนี่ยรอบต่อไปสามตัวนี้จะขึ้นแต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหน
ค่ะถ้าอย่างนั้นมาดูกราฟกันหน่อยดีไหมคะวันนี้เตรียมมาเป็นการกำหนดกลยุทธ์หุ้นรายตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ได้ครับได้ครับ
มีตัวไหนบ้างคะ
ได้ครับ ครับเอ่อเอาตัวตัวกำลังฮอตเลยนะครับ นี่นี่เป็นกราฟเมื่อวานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือกรุงไทยแบงค์ครับ
เค ที บี นะคะ
ครับ
เป็นยังไงคะ เราต้องกำหนดกลยุทธ์ลงทุนยังไงสำหรับตัว เค ทีบีที่ลงมาลึกเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับเวลาเวลาหุ้นที่มีผลประกอบการซึ่งอาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับหมายหมายถึงในตลาดค่อนข้างค่อนข้างเครียดกับเรื่องผลประกอบการเนี่ยจะมีการเปิด
ค่ะ
gap ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปดูจุดต่ำสุดที่เขาเคยลงมา
ค่ะ
เขาลงเขาลงมาเต็มที่เลยนะครับยี่สิบบาทสิบตังค์แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นแนวรับก็คือยี่สิบเอ็ดบาทสิบตังค์
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดบาทสิบตังค์ถึงยี่สิบบาทสิบตังค์เป็นจุดซื้อครับ
ค่ะ
ซื้อครับ
เป็นจุดซื้อนะคะจุดขายล่ะคะ
เป็นจุดซื้อ
แนวต้านมีกี่แนวคะ
แนวต้านเนี่ยผมอยากให้ไปดู ผมคิดว่าเขาจะ rebound กลับได้ถึงประมาณยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์เลยนะ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่สองบาทห้าสิบ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ตังค์ ตัวถัดมาค่ะ
ตัวต่อมานี่ก็เหมือนกันครับ ทหารไทยครับ
ที เอ็ม บีนะคะ
นี่ผมเอาตัวตัวโดนทุบที่กำลังฮอตฮอตมาให้
ค่ะ
ลงมาตอนนี้เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ อยู่ที่แนวรับทั้งคู่เลย
ค่ะ วันนี้ก็ยังไม่ขึ้นค่ะ ประมาณสองจุดเจ็ดหก
เออ
นะคะ
ไอ้ตรงนี้เป็นแนวรับ ถ้าใครที่ขายไปแล้วหรือสนใจหุ้นทหารไทยอยากจะเก็บเข้าไปในพอร์ต
ค่ะ ค่ะ
ก็เก็บได้
ค่ะ
ก็เก็บได้
จะหลุดไหมคะ
แต่แต่จะ rebound ไวสู้
ต้อง
เค ที บี ไม่ได้นะ
ค่ะ มีจุด stop loss ไหมคะสำหรับ ที เอ็ม บี
เออเวลาเราเล่นหุ้นประเภทนี้ไม่ต้องไม่ต้อง stop
ไม่ต้อง stop เลยนะคะ
ต้อง stop เพราะเราถือว่าเราซื้อ ถ้าถ้าเรากังวลเราทยอยซื้อ
ค่ะ แนวต้านมีไหมคะ
แต่ทีละที แนวแนวต้านนี่ต้องให้ไว้ที่ประมาณสองบาทเก้าสิบครับ
ค่ะ สองบาทเก้าสิบ นะคะ
สองบาทเก้าสิบครับ
ค่ะ ตัวถัดมาค่ะ
ไทยพาณิชย์ครับ
เอส ซี บี ค่ะ
แนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทครับ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ตอนนี้ราคาหน้ากระดาน หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ
ครับก็ดูเอาครับแนวรับ
กลยุทธ์ควรจะเล่นยังไงคะ เล่นตามกรอบไหมคะ
อ่าใช่ครับซื้อหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ไปขายแถวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ครับ
ตัวถัดมาค่ะ
ตัวถัดมาเหมือนกันครับ K-Bank
K-Bank นะคะ
ครับ K-Bank แนวรับสองร้อยยี่สิบกับสองร้อยสิบหกครับ
ตอนนี้ราคาหน้ากระดาน สองร้อยยี่สิบสองค่ะ
ครับดูเอาแล้วกันนะครับ แนวรับมันอยู่ตรงนั้นให้โซนรับไป
ค่ะ ค่ะ แนวต้านล่ะคะ
แนวต้านจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบครับ
สองร้อยสามสิบ นะคะ
ครับ แล้วก็
ตัวถัดมา
แบงก์กรุงเทพไม่ได้ลง
บี บี แอล
ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงหมายความว่า
ครับ หมายความว่าถ้าเรามีอยู่เราขายแล้วไปซื้อไอ้สามตัวเมื่อกี้เนี่ยครับ
ค่ะ ขายเลยเหรอคะ หรือว่าต้องรอขึ้นไปอีกนิดไหมคะ
ขอขายได้เลยครับขายได้เลยเพราะว่าถ้าจะซื้อก็ต้องขายเพราะเราไม่ให้เติมเงินคือตลาด
ขายได้เลยไม่น่า ค่ะ
sideway เนี่ยมันต้องไม่เติมเงินนะครับมันต้องเล่นในในตัวที่ตัวเองมีครับสวิตช์ไปมา
ค่ะ มี ค่ะ แบงก์กรุงเทพไม่น่าผ่าน สองร้อย ใช่ไหมคะ
เออไม่ไม่ร้อยเก้าสองก็ผ่านยากครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับเอาปตทนะครับเอาพลังงานนะครับ
ค่ะ พี ที ที ควรจะกำหนดกลยุทธ์ยังไงดีคะราคาน้ำมันเมื่อคืนก็ฟื้นอีกแล้วนะคะราคาพี
ครับครับ
ที ที ล่าสุด สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
พี่ที่ เอ่อปตทเนี่ยผมจะบอกนี่ปตทนะครับจะเอาปตทให้ก่อนปตทนะครับหมวยเล่นในกรอบครับ
ค่ะ
แนวรับที่แข็งแรงนี่อยู่สามร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ
แนวต้านอยู่ที่สามร้อยหกสิบห้าเวลาเล่นเนี่ยขยับกรอบให้ผมนิดนึง
ค่ะ
ตามราคาน้ำมันอ่ะบางทีเรา
ค่ะ
ถ้าราคาน้ำมันลงแรงๆก็อาจจะถึงสามร้อยสามสิบสองได้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้ามันไม่ลงแบบนี้มันจะหลุดลงมาลึกเป็นไปไม่ได้ครับข้างบนก็เต็มที่ไม่เกินสามร้อยหกสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
ขยับกรอบให้ผมนิดนึงแต่ว่าให้เล่นในกรอบเนี้ย
ค่ะ คุณผู้ชมก็เล่นตามกรอบที่พี่เปียกตี
ครับ
trend line ให้นี้นะคะ
ครับอย่างนี้ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ปตทสผนะครับ
พี ที ที อี พี ค่ะ
เล่นตามกรอบเหมือนกันหนึ่ง
ค่ะ กรอบอยู่ที่ไหนคะ
ร้อยสิบสี่กับหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ
หนึ่งร้อยสิบสี่ เป็นแนวรับนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
ครับ
เป็นแนวต้านซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ก็คือใกล้จะถึงแนวต้านเต็มทีแล้ว
ใช่ครับก็อย่าอย่าซื้อ
เราก็ อย่าซื้อ
ดูจังหวะขายเอาครับ
ค่ะเราไม่ใช่ไปซื้อที่แนวต้านแล้วมาขายแนวรับนะคะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นจะรับกับไรพี
<laughs> ค่ะ
ที จี ซี ครับ
ค่ะ
รอบนี้ไม่ไม่ลงครับหมวย
ค่ะ
ก็ให้ขาย พี ที จี ซี เนี่ยครับ แล้วไปซื้อไอ้ปตทหรือ หรือปตทสผหรือปตทที่ที่มันลงอยู่แต่ถ้ายังไม่ลงสมมุตินะครับอย่างตอนนี้มันไม่ยอมลงมาก็อย่าเพิ่งรีบไม่ต้องขายก็ได้
ค่ะ ค่ะ
รอจนกว่าจะอยากจะซื้อแล้วทำสวิตชิ่งเอา
ถ้าอย่างนั้นแนวต้านจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสามบาทยี่สิบห้า
หกสิบสาม
ค่ะ
แนวต้านสำคัญซึ่งไม่ผ่านมามาระยะหนึ่งแล้วนะนานมากแล้วนะฮะคือหกสิบหกบาทครับหมวย
ค่ะ ค่ะ หกสิบหก บาทนะคะไม่ผ่านสักที
หกสิบหกบาท
ถ้าผ่านรอบนี้
ยาวครับขึ้นยาวเลยครับ
ยาวแต่ถ้าเกิดไม่ผ่าน
ต้องขายทิ้งครับ
แนวรับอยู่ที่
แนวรับจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเก้า หกสิบบาทแล้วกันครับ
ค่ะ ลงมารับที่ หกสิบ บาทนะคะ
เรารับที่หกสิบบาทหรือใต้หกสิบบาทเราไปนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ตัวถัดมา
ท็อปท็อปนะครับ
ท็อปค่ะ
ไอ้ท็อปเนี่ยลงมาแล้วครับ
ห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ
แนวรับมันอยู่ประมาณห้าสิบสี่นะครับหมวย
ค่ะ
แล้วก็ข้างบนมันติดอยู่ห้าสิบ ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า บาทจะเป็นแนวต้านนะคะคุณผู้ชมที่เล่นตามกรอบนะคะ
เป็นแนวต้าน สมมติเรากำไรตัว จี ซี อยู่เราจะสวิตช์มาเป็นตัวนี้ก็ทำได้ทำลักษณะซื้อซื้อหุ้นที่ลงนะครับแล้วไปขายหุ้นตัวที่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลยุทธ์อาทิตย์นี้ให้ทำอย่างนี้
อ่า อาทิตย์หน้าด้วยใช่ไหมคะค่ะหมดแล้วนะคะสำหรับการดูหุ้น
อาทิตย์หน้าด้วยโทษทีอาทิตย์อาทิตย์หน้า ครับ
ค่ะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ก็ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าเรามาเปิดสายกันนะคะก็นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์หุ้นที่เป็นกลุ่มหลักๆเลยนะคะ
ได้ก็ได้ได้ได้ ได้ครับ
ที่มีการเคลื่อนไหวในช่วงนี้ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ แล้วก็กลุ่มของพลังงานด้วยนะคะ ส่วนการกำหนดหุ้นรายตัวจะกำหนดยังไงกันดีค่ะ ช่วงหน้านะคะ รีบยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาปรึกษาพอร์ตการลงทุนกับพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี ในช่วงที่สองของรายการ Stop Loss หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้นั่งอยู่กับพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ค่ะ เปิดสายปรึกษาหุ้นหมายเลขโทรศัพท์นะขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ มีสายเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวงั้นไปที่สายกันเลยละกันนะคะ
ได้ครับ
คุณสาลิสานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอแนวรับแนวต้านของทรูค่ะ
สวัสดีครับ
True นะคะอยากจะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอแนวรับแนวต้านของ True นะคะ
ครับ
ราคาอยู่ที่หน้ากระดาน สิบสองบาทหกสิบ ค่ะ
True นะครับแนวรับอยู่ที่สิบสองบาทครับเห็นนะครับดูอันนี้แนวรับอยู่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ แนวรับอยู่ประมาณ สิบสอง บาทนะคะ
ครับแนวต้านก็คือ สิบสามบาทยี่สิบ
เท่าไหร่นะคะ
สิบสามบาทยี่สิบครับ
สิบสามบาทยี่สิบ ค่ะ ค่ะ ไปต่อที่สายของคุณแอดเลยค่ะ คุณแอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ไซเบอร์ติด สี่จุดสองสาม ค่ะ แล้วก็ศุภาลัย ยี่สิบสี่ ค่ะ สองตัวซื้อถัวได้ไหมคะ
ไซเบอร์ติดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
สี่จุดสองสาม ค่ะ
สี่จุดสองสาม ไซเบอร์หน้ากระดาน สองจุดแปดศูนย์ นะคะ
ครับ
ค่ะ
ซื้อตั๋วไม่ได้ครับ
ซื้อถัวไม่ได้ค่ะ
ครับรอลุ้นแล้วกันครับเผื่อมันจะกลับขึ้นมา
ค่ะ
อีกตัวคืออะไรครับ
ศุภาลัยค่ะ
สุภาลัย
ไซเบอร์ไม่แนะนำให้ถัวนะคะแต่ว่าลุ้น
มันเป็นหุ้นหุ้นเล็กอะครับแล้วก็หุ้นเล็กๆแบบนี้ใช้ถัวไม่ได้
คือ เวลาลงเราก็เห็นแล้วนะคะว่ามันลงแบบดิ่งเลยนะคะ
ใช่ใช่คือเวลาเล่นพวกนี้ต้องรู้จัก stop ให้เป็นนะครับ
ค่ะ
stop ไม่เป็นก็เสร็จ
ศุภาลัยล่ะคะ ซื้อเพิ่มได้ไหมคะ
สุภาลัยรอซื้อถ้าจะซื้อนะครับราคา safe สุดอยู่แถวยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทนะคะ เป็นแนวรับที่ซื้อเพิ่มได้ค่ะ
ครับที่ซื้อเพิ่มได้ครับ
ต่อที่สายคุณสาริศค่ะ คุณสาริศสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะจะถามหุ้น เอส พี พี ที อะค่ะ ติดอยู่ สามจุดหกอะค่ะ
S ตัวไหนนะคะ
Single Point อะ
Single Single Point Pass
ค่ะ
ค่ะ
Single Point Pass นะครับ
ค่ะ
สามจุดเจ็ดหก นะครับ
สามจุดหกค่ะ
สามจุดหก ครับ
ค่ะ เชิงเทคนิคเป็นยังไงคะพี่เปียก
เอ่อหุ้นหุ้นตัวนี้นะครับมีลักษณะของการเก็บหุ้นเป็นช่วงๆนะครับผมผมเข้าใจว่าถ้าถ้าจะซื้อจะซื้อก็ได้นะครับแต่ว่าซื้อเสร็จแล้วไม่ไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่อันนี้อันนี้คนซื้อต้องเข้าใจนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหุ้นลักษณะนี้มีโอกาสที่รอบต่อไปเวลาเขากลับมาเล่นหุ้นเล็กๆกันนะครับมีโอกาสจะดึงขึ้นมาเล่นนะ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นแบบนั้น
เออ ฮะหรือว่าจะจะรอมันไปเลยก็ได้ครับสามหก
ค่ะ
ลืมๆมันไปสักพัก
ค่ะ
เดี๋ยวก็คงมา
ค่ะ ส่วนหุ้นที่เป็นกลุ่ม B กับ C ช่วงนี้ที่เป็นเทรนขาขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อผม
ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
อันนี้คือ Tasco ครับ
Tasco นะคะ ที่ราคาขยับขึ้นมาค่ะ
เราขยับเราขยับแนวรับมาที่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด ครับ
ค่ะ
สิบสองจุดเจ็ด แล้วจุดนี้เป็นจุด stop loss ด้วยครับ
สิบสองจุดเจ็ด
ซื้อได้สิบสองจุดเจ็ด
เป็น เป็นแนวรับ
สิบสองจุดแปด ซื้อได้แล้วมาตัด stop loss ที่ สิบสองจุดหก
ค่ะ ทัสโก้นะคะ แนวต้านมีไหมคะ
ครับ
หรือว่าไม่มีแล้วคะเป็นจุดสูงสุดใหม่แล้ว
แนวต้านมันไม่มีแล้วมันมันเป็นมันเป็น new high ไปแล้ว
ค่ะ
ครับ แล้วก็เดลต้านะครับแนวแนวรับอยู่ แปดสิบสอง ในในในช่วงตลาด
เดลต้า
sideway แบบนี้ครับมีหุ้นหลายตัวที่เป็นขาขึ้นที่เป็นหุ้นชั้นดีชุด
ค่ะ ค่ะ
บี ซี นะครับ
ค่ะ แปดสิบสอง เป็นแนวรับของเดลต้า
เป็นสองเป็นแนวรับครับ
แนว แนว stop loss กับแนวต้านนะคะ
ตัวตัว stop loss ไม่ต้องครับถ้าเป็นเดลต้าไม่ต้องทำ
ค่ะ
ถ้าเป็นหุ้น B ที่เป็นชุดแบบนี้แข็งๆแบบนี้ไม่ต้องทำแนวต้านก็ไม่ต้องกังวลครับซื้อให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงแนวต้านนะครับ
ค่ะ แนวต้านมีไหมคะ ค่ะ เพราะว่าแนวรับ เพราะราคา
เพราะยังรับไม่ได้
ราคาขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ครับเห็นไหมเลยแล้วก็สวัสด์ครับสวัสด์ติดอยู่ตรงสี่สิบสี่นะครับแนวรับอยู่สี่สิบเอ็ด
ค่ะ แนวต้านจะเป็น
สี่หนึ่ง
สี่สิบสี่ ใช่ไหมคะแนวรับสี่สิบเอ็ด
แนวต้านสี่สิบสี่ถ้าข้ามได้จะจะไปไปเยอะนะครับ
ค่ะ ถ้าข้ามได้ก็ไม่มีแนวต้านแล้ว
ใช่
ด้านบนเปิด
ใช่ครับ
โล่ง
ใช่ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะข้ามไหม
ใช่ถ้าไม่ชัวร์ก็ขายก่อนตรงแนวต้านไปก่อน
นะคะ ค่ะ ถ้าไม่ชัวร์ขายก่อนถ้าเกิดใครเป็นแนว
เดี๋ยว
follow buy รอผ่านก่อน
อ่าอ่าอ่าถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะคะ ค่ะ ตัวถัดมามีไหมคะ
ตัวถัดมาก็ เอ่อ เค ซี อี ครับ
เค ซี อี นะคะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
เค ซีอี ก็แนวรับอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ค่ะ
ก็ให้รับแถวประมาณห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ บาทจะเป็นแนวรับนะคะ
ครับแนวต้านก็อยู่ที่ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าค่ะ
ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นกลุ่ม B ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บีซี
ค่ะ
ครับ
หมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะ
หมดแล้วครับ
ก็มุมมองของพี่เปียกกับหุ้นในกลุ่มของสื่อสารล่ะคะ มองยังไงคะช่วงนี้
สื่อสารไม่ไม่ไม่ไปไหนไกลครับจะวิ่งไปตามเซตเลย
ไม่ไปไหนไกล ไม่น่าสนใจ
ไม่น่าสนใจ
การคาดการณ์เรื่องของดอกเบี้ยนโยบายสัปดาห์หน้า
และ ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนครับ
น่าจะไม่ลด
ไม่ลดครับยังไม่ลดครับ
ไม่ลดใช่ไหมคะ แล้วอย่างนี้กลุ่มธนาคารพาณิชย์กับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์น่าจะมีเอฟเฟกต์ยังไงคะ
นิ่ง จะนิ่งๆอยู่กับที่ครับ
ค่ะ
จะจะซึมซึม
จะซึมซึม
จะซึมซึมอสังหาริมทรัพย์รับเหมา
อืม
บ้านเบิร์ดจะเงียบหมดเลยครับ
ค่ะ น่าจะเงียบนะคะ มีกลุ่มกลุ่มไหนอีกไหมคะ
น่าจะเงียบ
ที่เราจะต้องเฝ้าจับตาในช่วงนี้ค่ะ
เออจริงๆจริงๆดูผลประกอบการแล้วกันครับ
ค่ะ
คือคือเราก็เดาเดาค่อนข้างยากว่าผลประกอบการจะออกมาดีไม่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าออกมาไม่ดีเมื่อไหร่เราจะเจอแรงขาย
ค่ะ ขออนุญาตมาดูหุ้นที่ติด top ไฟว์ กันหน่อยนะคะตัวของ
ได้ครับ
ซีพี โอ ค่ะ ให้พี่เปียกดูให้นิดนึงนะคะ
ได้ครับ
ขึ้นมาติด top ไฟว์ นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ จะมีโอกาสที่ฟื้นตัวต่อเนื่องไหมคะ
เอ่อ ซี พี โอ นะครับ
ค่ะ
ซี พี โอ ก็โครงสร้างระยะสั้นดูดูดีขึ้นนะครับ แนวต้านอยู่ตรงตรงนี้เลยครับหมวยครับสี่สิบสี่บาทเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แนะนำขายตรงสี่สิบสี่ครับ
แนะนำขายนะคะ
ครับ
หุ้นที่นิ่งๆมานานอย่างพวกรถไฟฟ้าล่ะคะ
พวก บี ที เอส
บี ที เอส บี เอ็ม ซี แอล แบบนี้ค่ะ
ได้ครับ บี ที เอส ก็ไม่มีสัญญาณเลยนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะซื้อเฉลี่ยจะซื้อสะสม
ค่ะ
ก็เริ่มเข้ามาเก็บได้ครับสำหรับ บี ที เอส
มีแนวรับไหมคะ
แนวรับอยู่จริงๆแนวรับปลอดภัยเขาอยู่ประมาณเก้าบาท
ค่ะ
เก้าบาทนะครับแต่ว่าจะเอาว่าเก้าบาทสิบ เก้าบาทยี่สิบก็ได้ถ้าถ้าถ้าไม่มีหุ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ได้แถวๆนี้แหละครับ
ค่ะ สำหรับ บี ที เอส บี เอ็ม ซี แอล ล่ะคะ
บี เอ็ม ซี แอล นี่ผมคิดว่า เอ่อยังไม่ไปไหนนะครับ
น่าจะยังไม่ไปไหน
ยังไม่ไปไหนก็ซื้อสะสมอาจจะสู้
ค่ะ
บี ที เอส ไม่ได้นะครับ
บี ที เอส ไม่ได้นะคะ กลุ่มของอสังหาริมทรัพย์มีตัวแต่ละตัวนี่ยังไม่ดูน่าสนใจเลยใช่ไหมคะ
ไม่น่าสนใจทั้งสิ้นเลยครับมีแค่ตอนนี้ถ้าที่เราดูมีแค่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ตามพวกเกี่ยวกับท่องเที่ยวอยู่
ค่ะ
เอ โอ ที ก็ลงมาแล้วนะครับ
ค่ะ
พวกโรงแรม
ต้องรอต่อไหมคะ เอ โอ ที
เอ โอ ที นี่ คือ ถ้าหุ้นทรงประมาณนี้ครับถ้าเกิด
ค่ะ
panic จังหวะตลาดมันเทลึกๆเนี่ยนะครับซื้อซื้อกลับได้ครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าโครงสร้างของ เอ โอ ที ยังยังไม่ไปไหนนะครับ
ค่ะ
รอจนกว่ารอบใหม่จะมา จะซื้อสะสมได้ครับ
ค่ะ ซื้อสะสมได้นะคะก็แต่ต้องรอรอระยะเวลาหน่อยนะคะแล้วก็รวมถึงกลุ่มท่องเที่ยวด้วยก็ต้องจับตาตัวเลขให้ฟื้นก่อน
ครับ รอนิดหนึ่งใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับตอนนี้มันจะทุกอย่างมันจะนิ่งไปหมด
นะคะนี่ ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันนิดนึงนะคะพี่เปียกสำหรับสัปดาห์นี้คาบเกี่ยวไปสัปดาห์หน้าเลยค่ะ
ครับ สัปดาห์นี้ตลาดจะ
ค่ะ
ยังเป็นไซด์เวย์อยู่ในกรอบ
ค่ะ
จำกัดอยู่นะครับ
ค่ะ
วิกลยุทธ์ในการเล่นเนี่ยให้ใช้วิธี switching เอานะครับ
Switching
คือตัวไหนขึ้นถ้าเรามีอยู่เราก็ขาย
ค่ะ
ก็แค่เปลี่ยนไปซื้อตัวที่มันกลุ่มเดียวกันนั่นแหละครับ
ค่ะ
ตัวที่ตัวนั้นที่มันลงไปโดยเฉพาะการลงแรงๆซื้อเสร็จแล้วก็นิ่งไว้
ค่ะ
รอจนกว่ามันอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ครับมันจะขึ้นกลับมา
ค่ะ
แล้วค่อยขาย
เพราะฉะนั้นก็ เล่นตามกรอบของหุ้นแต่ละตัวที่มีแนวรับแนวต้าน
เล่นตามกรอบ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะก็ถ้าเกิดสนใจสอบถามพี่เปียกเพิ่มเติมติดต่อพี่เปียกได้ทางไหนบ้างคะช่วงนี้
ใช่ครับ ตอนนี้เราเปิดเว็บไซต์นะครับ
เว็บไซต์ใช่ไหมคะ
ครับชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท แมงเม่าสำราญ
ค่ะ
ดอท
ค่ะ
คอม แมงเม่าสำราญนี่ใช้ภาษาไทยได้เลยนะครับ
ภาษาไทยได้เลยเหรอคะ
ภาษาไทยได้เลยครับ
โอ้อย่างนี้ก็หาง่ายเลย
ครับ
นะคะ ก็ไปติดตามผลงานพี่เปียกได้นะคะสอบถามได้ที่เว็บไซต์นี้
มี ใช่ครับใช่ครับ
นะคะก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ รองกรรมการฝ่ายค้าหลักทรัพย์นะคะ ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการ Stop Loss เจาะตลาดในช่วงภาคเช้าวันนี้แล้วติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังกันทาง YouTube ค่ะ ช่วงนี้พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี หมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ